อุ้ยร้องดังมากลูกนาง เสียงดังลูกเสียงดังอย่าร้อง อ๋อพ่อสนใจก็พ่อเรียกแค่ชื่อพ่อแสนเขาก็รักหนูเหมือนกัน โอ้ย <laughs> ไม่ยอมนะคะ ต้องรักหนูก่อนทำไมถึงไปรักพ่อแสนก่อนไม่ยอม โอ้ <laughs> แม่แม่ น้อง
โอเค
แม่แม่เรียกชื่อพ่อแสนสุขค่ะเขาร้อง
โอเค เดี๋ยวละเดี๋ยวละครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวละครับครับ โอเค
อุ้ยร้องดังมากลูกนาง เสียงดังลูกเสียงดังอย่าร้อง อ๋อพ่อสนใจก็พ่อเรียกแค่ชื่อพ่อแสนเขาก็รักหนูเหมือนกัน โอ้ย <laughs> ไม่ยอมนะคะ ต้องรักหนูก่อนทำไมถึงไปรักพ่อแสนก่อนไม่ยอม โอ้ <laughs> แม่แม่ น้องนางน้องนางใจเย็นๆลูกพ่อจ๋ารักพ่อแสนก่อนเดินผ่านพ่อแสนก็อุ้ยดูพ่อแสนคุกเข่าลงเลยค่ะแม่แม่ โอ้โอ้ดูค่ะแม่แม่ดูคุกเข่า <laughs> น่ารักจังเลยเขาจะเชื่อไหมเนี่ยว่ากำลังจะตกมันเนี่ยหือ อ๋อเอ็นดูเอ็นดู ป้อนกล้วยค่ะซื้อกล้วยมาให้ลูกๆนะคะ <laughs> เอ้ยร้องทำไมลูกอ่ะพ่อก็รักหนูเหมือนกันก็แบ่งกันอยู่กันสองคนเนาะ จะรักคนใดคนหนึ่งมากกว่ายังไงล่ะ <laughs> กลางคืนก็จะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะแม่แม่โอ้ยหนูขอค่ะหนูขอ <laughs> เอ็นดูเต้าตัวอ้วน ก็ <laughs> คือคือเขาเขาแค่แบบว่าน้อยใจพ่อเพราะว่าเอ๊ะทำไมพ่อเดินมาไม่มาหาเขาก่อนเขาเห็นพ่อถือกล้วยด้วยนะคะแม่แม่ ทำไมพ่อถึงไปรักพ่อแสนสุขก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อพ่อควานเนี่ยเขาเรียกชื่อพ่อแสนสุขนะคะเป็นภาษาส่วยภาษาท้องถิ่นเรานะคะเขาก็รู้ว่าชื่อเนี้ยเป็นชื่อพ่อแสนสุขนะคะดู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 ตาแป๋วเลยค่ะแม่แม่เด้อเด้อดูโกรธค่ะดูโกรธ <laughs> คนโกรธคนเขาโกรธ <laughs> หมูน้อยเขาโกรธค่ะแม่แม่ <laughs> คือแค่เรียกชื่อพ่อก็ร้องแล้วนะคะอืม วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเลยช่วงกลางวันค่ะแม่แม่อู้ดูทำท่า แม่แม่ดูท่าค่ะ พอดีเอ่อน้องนิกกับตาอ้วนนะคะเร่งไปตัดหญ้าเพราะว่า เอ่อพรุ่งนี้ไปวัดแล้วก็ ไม่มีใครช่วยดูน้องพราวนะคะคุณย่าไปซื้อของมาขายที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เอ่อ แบบว่า ชุลมุนวุ่นวายมากเลยนะคะ แม่แม่ ลูกคนก็วัยกำลังอ้อนวัยกำลังต้องการพ่อต้องการแม่นะคะเขากำลังจดจำหน้าพ่อแม่แบบว่าได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้องพราวเนาะเขาก็จะติดเรางอมแงมเลยนะคะอ่าแล้วทีนี้ด้วยความที่คุณย่าก็ มีหน้าที่นะคะคุณย่าก็ต้องไปขายของเนาะทุกคนก็ต้องทำมาหากินนะคะแม่แม่ก็ต้องรอคุณย่าขายของเสร็จค่ะถึงคุณย่าถึงได้แวบมาช่วยดูน้องพราวนะคะน้องนิกกับตาอ้วนถึงเริ่มทำงานได้นะคะ <laughs> เพราะว่าแบบช่วงนี้ช่วงเข้าแปดเดือนรู้สึกว่าน้องพราวเขาจะติดทุกคนมากเลยที่อยู่ในครอบครัวนะคะคุณปู่คุณย่านะคะพ่อแม่คือ แค่เดินออกจากเขาเนี่ยเขาร้องแล้วนะคะแม่แม่คือเขาแบบ ด้วยความที่หนูเลี้ยงน้องพราวมากับปู่กับย่ากับน้าๆเขาอยู่เลี้ยงกันมาแบบคนเยอะนะคะแม่แม่แล้วพอเขารู้ความเขาเขาจำหน้าคนได้เขามองเห็นทุกอย่างชัดเจนแล้วเขาก็ แบบว่ากลัวค่ะไม่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ เอ่อตั้งแต่เกิดมาก็มีทุกๆคนอยู่แบบ รอบๆตัวอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่หนูก็ไม่ได้ทิ้งเขาอยู่คนเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเขาอยู่กับน้องนิกหรืออยู่กับตาอ้วนอย่างเงี้ยคนน้อยๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อเหงาๆนะคะ <laughs> พอดีน้องนิกก็บอกเขาคุณปู่คุณย่าเขาไปธุระนะไปซื้อของมาขายหาตังค์ซื้อขนมให้หนู <laughs> เนาะค่ะแม่แม่ก็ เดี๋ยวคุณปู่คุณย่าก็กลับมาแล้วนะคะคุณปู่คุณย่าไปสำเพ็งค่ะความจริงน้องนิกอยากไปด้วยมากเลยนะคะแต่ก็ฮึบไว้รอน้องพราวโตกว่านี้ก่อนนะคะปีหน้าไปแน่ค่ะ <laughs> อ่ะกลับมาที่พี่ตาแป๋วนะคะก็ไปอาบน้ำตอนเย็นนะคะ อาบน้ำที่เสาอาบน้ำที่ถัง ก็ไม่มีเวลาถ่ายค่ะแม่แม่น้องพราวเขาให้อุ้มตลอดเลยนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายมาฝากแม่แม่ถ่ายมาตอนค่ำพอดีคุณย่าช่วยดูอยู่นะคะตอนนี้น้องนิกถ่ายวิดีโอหกโมงหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งแต่ว่าบรรยากาศมันมืดมากเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี มันมืดแบบ มืดแบบสองสามทุ่มเลยอะค่ะด้วยความที่บ้านเรามันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะแม่แม่ อันพระจันทร์ก็สวยสวยนะคะสว่างมากเลยแต่โทรศัพท์หนูมันมันก็ถ่ายไม่ได้ไม่สวยเท่านั้นเนาะแม่แม่เนี่ยค่ะ มันสวยมากเลยนะคะพระจันทร์วันนี้ ก็ สวยอะค่ะสว่างเลยนะคะสว่างดูสว่างเลยแต่ว่าถ้าขับรถก็มืดมากเลย <laughs> แต่ดูสว่างกว่าทุกๆวันเนาะค่ะ อันนี้ลูกนางก็ กินอ่า ต้น หญ้ากับทางมะพร้าวนะคะแม่แม่พูดตรงๆว่า เอ่อหญ้าก็น้อยก็เลย โชคดีที่คุณปู่นะคะคุณปู่หมู่บ้านข้างๆ เขาเอ็นดูเด็กๆนะคะโทรมาบอกว่าเอ่อเขามีทางมะพร้าวให้ไปตัดเอานะคะให้ไปเอา ก็ดีใจมากๆเลยได้กินแซมกับเอ่อต้นหญ้านะคะระหว่างที่รอต้นสับปะรดค่ะพี่เล็กท่านเมตตาสนับสนุนต้นสับปะรดให้เด็กๆนะคะแต่ว่าก็ต้องรอคิวเนาะแม่ๆค่ะเพราะว่า ความต้องการต้นสับปะรดก็หลายบ้านเนาะค่ะแม่ๆตามคิวนะคะ นี่ก็เอาหญ้าให้เด็กๆค่ะรถก็เพิ่งซ่อมเสร็จนะคะแม่ๆหลังจาก อ่าเป็นกับเบรกเนาะเบรกเป็นอะไรนะตาอ้วน
ลูกสูบเบรกมันติด
เอ่อลูกลูกสูบเขาว่าลูกสูบติด นี่แหละนะคะแม่ๆก็ อ่าเสียตังค์ไปอีก สองพัน นะคะโอ้โหปาดเหงื่อเลยค่ะแม่ๆ สองพัน นะคะน้องนิกเข่าทรุดเลยนะคะ โอ้ อะไรของเรานี่ อ่ะซ่อมมาแล้วก็ อยู่ยงคงกระพันนะน้องขาว อย่าเป็นไรอีกนะแม่ไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ถ้าไม่มีเขาลูกๆก็ไม่อิ่มนะคะแม่ๆขนหญ้าขนอาหารมาให้กับลูกๆทุกวันเนาะค่ะเพราะแสนตอนนี้ได้ของกินหันก้นให้ลูกค่ะแม่ๆ ตอนนี้ขออนุญาต ไม่สนใจกันนะคะเพราะว่าต่างคนต่าง มีของกินนะคะมีของกินอ่าเดี๋ยวพอเวลากินอิ่ม นู่นแหละค่ะจึงมาหยอกกันมาเล่นด้วยกันนะคะในตอนเย็นก็จะโยนหญ้าให้เยอะหน่อยนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยน้องนิกจะเน้นอาหารเขามากๆเลยแบบคูณสองคูณสามของตอนเช้าตอนเที่ยงเลยนะคะ แต่เช้าเที่ยงก็ให้เยอะเด้อแม่ๆค่ะไม่ได้ให้น้อยนะคะแต่ว่าตอนเย็นจะจะเผื่อกลางคืนด้วยเนาะค่ะเพราะว่า กลางคืนเราก็ไม่ได้ตื่นมาโยนแบบเหมือนตอนกลางวันเนาะค่ะก็ โยนไปแบบให้แบบจุใจเลยอะค่ะหนึ่งคันรถนี้ก็คือกินเฉพาะตอนกลางคืนนะคะหนึ่งวันตัดหญ้าสองรอบนะคะ เช้ากับเย็น พ่อควานหลายๆบ้านเขาก็ว่าโอ้ ทำไมตัดหญ้าเยอะแท้นะคะ ไม่รู้ยังไงเนาะค่ะเห็นเขายืนหิวเราก็ มันมันทนดูไม่ได้นะคะแม่แม่ไม่มีก็หานะคะอย่างวันนี้ก็หาได้ทางมะพร้าวนะคะคุณปู่เขาก็ใจดีมากเลยนะคะให้ครอบครัวเรามาก็ได้กินผสมกันไปค่ะแม่แม่ สวนหญ้าก็แพงแพงนะคะ ยังไงน้องนิกจะไลฟ์สดขายผลไม้ซื้อสวนหญ้านะคะแม่แม่ อ่าระหว่างรอต้นสับปะรดแล้วก็ ไว้กินผสมกับต้นสับปะรดที่พี่เล็กท่านเมตตานะคะ เพราะว่า สวนหญ้ารอบก่อนหมดแล้วนะคะหมดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังหารอบใหม่อันนี้ก็ตัดจากอ่าสวนที่ปลูกนะคะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็ไม่เพียงพอเนาะแม่ๆเราเลี้ยงน้องช้างห้าเชือกนะคะ ถ้าปลูกจะให้เพียงพอก็โอ้โหต้องมีหลายๆไร่เลยนะคะที่ดิน แต่ว่าเราก็ไม่มีสักที่เลยนะคะเช่าเขาปลูกอีกต่างหาก <laughs> สำหรับวันนี้นะคะอากาศช่วงเช้าเย็นๆค่ะ ส่วนกลางวันก็ ไม่ค่อย ไม่ไม่ไม่ค่อยเย็นไม่ค่อยร้อนคืออากาศกำลังพอดีอะค่ะแม่แม่ส่วนตัวน้องนิกว่าพอดีแต่ ตาอ้วนบอกว่าแอบร้อนนิดนึงนะคะ มันเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเดี๋ยววันที่ เอ่อ ถ้าไม่ สามสิบ ก็ สามสิบเอ็ด นะคะ ลูกนางจะได้หัดขึ้นรถ สิบล้อนะคะ หัดขึ้นรถสิบล้อกับพ่อแสน ขอให้พ่อแสนยังไม่ตกมันนะคะ จะได้ เอ่อ ขึ้นรถกับลูกนาง พากันไป เอ่อ นั่งรถไป ไม่ อาจจะยังไม่ได้ไปไกลนะคะ แรกๆก็แถวๆหมู่บ้านก่อนสัก ห้าโล สิบโลเนาะ ขับรถดูใจดูว่าเขาจะดิ้นรถไหม เขาจะกลัวไหมนะคะ เตรียมตัวกับการไปงานช้างในปีนี้นะคะ น้องนิกก็ยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะตื่น หรือว่าเขาจะกลัว หรือว่าเขาจะนิ่ง หรือว่าเขาจะอยากวิ่ง <laughs> ต้องรอลุ้นเอาหน้างานเลยนะคะ แม่ๆ เพราะว่าลูกนางเนี่ยเขาเป็นช้างตกงาน เขาไม่ได้มีโอกาสหลายๆโอกาสที่จะได้ออกงานแบบคนอื่นเขานะคะเนาะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นรถบ่อยๆ ไม่ได้ใส่ชุดบ่อยๆ แต่หนูก็พยายามนะคะ ตั้งใจอยากที่จะไป อยากที่จะให้หลายๆท่านได้เห็นว่า เออ ก็ยังมีน้องช้างเชือกนึงนะ ที่เขาก็น่ารักเหมือนกันนะคะ <laughs> อาจจะไม่เท่าพี่ๆเขา แต่ก็ ก็มีมุมที่น่าเอ็นดูเหมือนกันเนาะค่ะ แม่ๆ ก็จะตั้งใจดูแลลูกๆอย่างดีที่สุดเลยนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูอ้วนด้วยนะคะ แม่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ